เอาได้กันแล้วว่าตัวรอด
บอกเลย
อ่าในคอมประมาณสี่ซ่าห้าเมตรอยู่นะไอ้นั่นน่ะ แสดงว่าไฟเวลามันรั่วมันมันไม่ไกลใช่ปะ
ไม่ไม่
รั่วกับน้ำอย่างนี้
นะ
เอาลงแค่ปุ๊บเรียบร้อยไล่เก็บของเก็บอะไรเอกสารอะไรทั้งหมด สำนวนคดีเป็นร้อยๆคดีที่เก็บสะสมไว้เป็นคดีครูเขาเรียกนะ reference หรือว่าไปดูตอนหลังว่าพี่ครูทำคดีอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้เจ็ดแปดกล่อง
อืม
เรียบร้อยน้ำเอาไปแดกหมด
<laughs>
ทำลายเอกสารทิ้งหมด ไม่ทำลายยังไม่ได้ ไม่น่าเชื่อ คอมก็เลยพังไปด้วยเอกสารก็พังไปด้วย
เสียดายเสียดายข้อมูล
อืม
ของผมข้อมูล
ข้อมูลในคอมอะไรพวกนี้ได้นะ
ข้อมูลสำคัญผมอะ
ข้อมูลเอกสารนี่
ใช่ของผมจะใช้สูตรนี้ไว้พี่ถ้าข้อมูลสำสำคัญนะ ผมจะเอ่อเอาไว้ในไดร์ ไดร์ของ Google กับเอ่อแฟลชไดรฟ์ส่วนตัว
ข้อมูลประเภทอย่างนั้นมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าสำรองไว้เยอะไงแฟลชไดรฟ์เอาไว้ใน ทำไดรฟ์อีกตัวนึงใหญ่ๆเก็บไว้เลยไว้ไว้อะไรเงี้ย
ใช่
พวกข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะ
อ่าแต่เอกสารนี่
ข้อมูลเอกสารน่ะบางทีมัน
แย่
แย่มันเราไม่สามารถไปสำรองเอกสารทุกๆสำนวนได้ มาคอยสแกนแล้วเก็บสแกนแล้วเก็บเงี้ยแล้วอีกอย่างมัน
ใช่ใช่
ไม่รู้อันไหนจะเสียอะไรเงี้ยแล้วแฟ้มคดีทำมาโอ้โหผมที่ทำมาเป็นพันๆคดีอ่ะ คดีเก็บสะสมไม่ดูแล้วนะ
<laughs>
บางคนเป็นทนายสักสิบปีนี่ไม่มีโอกาสสัมผัสคดีได้เท่าเท่าพี่นะ
โอ้จริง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 
พี่มันไปอยู่บังเอิญอยู่สำนักงานฝ่ายช่วยเหลือคดีช่วยเหลือไง
อืม
ทีนี้ก็เวลาชาวบ้านอะไรเขามาร้องเรียนอะไรเงี้ยเราก็รับคดีเขาตลอด หัวหน้าสำนักงานก็จะจ่ายคดีคนนี้นี่คนนี้เขาทำเนี่ยเดือนเดือนทำงานไม่หวัดไม่ไหว ขึ้นแต่ศาล